ทุกคนรู้ไหมครับว่าบางสิ่งที่เราเรียกกันอย่างคุ้นชินเนี่ยมันอาจจะมีหนึ่งชื่อที่เรายังไม่รู้ ไม่ก็คือเรารู้จักมันแล้ว แต่ยังรู้จักไม่ดีพอ ในระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่มันก็จะประกอบไปด้วยดวงดาวหลายดวงเลยใช่ไหมครับ และหนึ่งในนั้นมันก็จะมีดาวดวงหนึ่งที่เราจะเรียกมันว่าดาวอังคาร แต่สำหรับผู้ที่ทรงภูมิกว่า หรือผู้ที่อาศัยบนดาวดวงนั้น มันกลับถูกเรียกขานด้วยชื่อหนึ่งว่า barsoom บน barsoom นั้นมีหลาย ๆ อย่างและหลายสิ่ง ที่มนุษย์โลกอย่างเราไม่เคยรับรู้มาก่อน โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตบนดาวที่น่าสนใจ บวกกับกลิ่นบาง ๆ ที่อาจจะทำให้เรานึกถึงจักรวาลดูน และในช่วง More Monster ในวันนี้เลยครับผมจะพาทุกคนไปสำรวจดาวอังคาร หรือว่า barsoom ในจักรวาล johncarter ที่หลาย ๆ คนก็อาจจะเคยซึมซับผ่านภาพยนตร์กันมาบ้างแล้ว และก็ด้านเงียบหายไปเลย ทั้งที่ก็เปรยชื่อภาคใหม่มาแล้วในตอนจบ บอกตรงๆว่าสภาพเนี่ยพอๆกับ battleship เลยนะครับมันน่าเศร้ามากๆ โดยทั้งสองเรื่องนี้ก็มีพระเอกคนเดียวกันด้วย สิ่งที่เรื่อง johncarter นั้นปล่อยมาในหนังเนี่ยมันก็จะเป็น setting โลกใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองของมนุษย์ดาวอังคารที่ทรงภูมิปัญญา ชนพื้นเมืองบนดาวสายโหด สิ่งมีชีวิตบนดาวที่ดุร้าย และสายพันธุ์ที่คอยชักใยหรือว่าบงการอยู่เบื้องหลัง และเดี๋ยวนี้เลยครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกัน แต่ว่าอาจจะผิดคอนเซปต์ More Monster ไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีพวก humanoid ปนมาเยอะหน่อยนะครับก็คือเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนดาวอังคารเป็นหลัก ที่จะไม่เล่าก็ไม่ได้นะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้จักกับดาวอังคารมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากสนับสนุนช่องเรา คุณก็สามารถทำได้ที่ระบบ Membership เพื่อรับยศที่ท่านต้องการ และนำไปประดับใน Discord ของช่องเรา และนอกจากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์รับชมคลิปวิดีโอของเราก่อนใคร รวมไปถึงรู้ความเคลื่อนไหวของช่องเราแบบ Exclusive หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถมากดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ในช่องเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแล้วหรือทำอยู่ กระผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริง และเมื่อทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย ในเรื่องราวของ johncarter นั้นจะมีการดำเนินเรื่องบนดาวอังคาร เป็นการเปิดโลกใหม่ให้เราได้รู้จักกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ก็มีตัวละครหลักเป็นมนุษย์โลก ที่พร้อมจะรู้จักดาวดวงนี้ไปพร้อมๆกับผู้ชม ก็แง่แหละครับมันไม่ใช่ดาวโลก มันก็ต้องปูพื้นหรือว่าเรียนรู้กันหน่อย ส่งผลให้เราจะต้องทำความรู้จักกับอะไรใหม่ๆ สิ่งมีชีวิตใหม่ๆ สภาพแรงโน้มถ่วงที่แตกต่าง และภูมิประเทศ โดยที่ดวงดาวในระบบสุริยะเนี่ยมันก็จะมีหลายชื่อนะครับ ตั้งแต่ชื่อหลักอย่างเป็นทางการ ชื่อในภาษากรีกที่อิงมาจากชื่อเทพ และก็ชื่อพิเศษในจักรวาล johncarter เนี่ยแหละครับ อย่างดาวอังคารที่ใช้ดำเนินเนื้อเรื่องเป็นหลักเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกว่า mars ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชื่อในภาษากรีกก็จะเป็นแอริสที่ก็จะเป็นชื่อเทพนะ เช่นเดียวกันในตำนานโรมันก็จะเรียกเทพองค์เดียวกันนี้ว่าเทพ mars และดาวอังคารในจักรวาล johncarter มันก็จะมีชื่อเรียกหนึ่งว่า barsoom ชื่อนี้ของดาวอังคารอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ว่าเวลาดูหนังเนี่ยเรากลับอินกับชื่อนี้ด้วย moment ที่มันเกิดในเรื่อง และนอกจากดาวอังคารที่ถูกเรียกว่า barsoom แล้ว ดาวดวงอื่นๆในระบบสุริยะ มันก็จะมีชื่อเรียกอื่นเหมือนกับดาวอังคารด้วยเช่นกัน อย่างดาวโลกก็จะเป็นจาซูม ไอ้คำว่าซูมที่มาลงท้ายในแต่ละชื่อของดวงดาวมันก็จะแปลว่าดาวเคราะห์หรือว่าดาวนี่แหละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับดาวอังคารในจักรวาล johncarter ผมก็จะขอพาทุกคนมารู้จักกับดาวอังคารในความเป็นจริงกันก่อนนะ ดาวอังคารจะเป็นดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สี่ มันมีชื่อเรียกเล่นๆว่า Red Planet เนื่องจากดาวดวงนี้จะมีสีส้มแดง เกิดมาจากแร่เหล็กบนดาวจำนวนมากเป็นสนิม ทำให้ฝุ่นผงเหล่านั้นฟุ้งกระจายไปทั่วดาว จนส่งผลให้สีของดาวอังคารเป็นเช่นนั้น ดาวดวงนี้เป็นดาวที่มีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย มีความหนาวเย็น ต่างจากโลกสีฟ้าของเราอย่างสิ้นเชิง ก็คือดาวโลกของเรามันจะอบอุ่นกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สาม คือภาพลักษณ์ของดาวอังคารเนี่ยนะครับ มันจะตรงข้ามกับความเป็นจริง พอมองเห็นสีส้มๆเนี่ยก็น่าจะแบบโอ้โหร้อนจัดแน่ๆ เป็นดาวทะเลทราย แต่ว่าไม่ใช่นะครับ บนดาวอังคารตอนกลางวันก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส จัดว่าอยู่ในเรนจ์ของอุณหภูมิที่ทำให้มนุษย์เย็นสบายกันเลยทีเดียว แต่ว่าพอพลิกกลับขั้วมาเป็นอากาศในช่วงตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้มนุษย์เริ่มไม่สบายแล้วนะครับ เพราะอุณหภูมิมันจะลดลงต่ำกว่าลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียส ถึงขั้นหนาวตายกันได้เลยทีเดียว ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ ปัจจุบันบนดาวอังคารก็มีน้ำแข็งอยู่ตามขั้วโลก หรือว่าใต้ดิน แถมยังเคยมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าดาวดวงนี้อาจจะเคยมีน้ำ หรือว่าของเหลวบนพื้นผิวดาวในอดีต แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นดาวอังคารก็มีลักษณะหลายอย่างคล้ายโลก อย่างเช่นมีฤดูกาล มีธารน้ำแข็ง ภูเขาไฟ และก็หุบเขา ดาวอังคารจะมีขนาดเล็กกว่าดาวโลก บรรยากาศของดาวดวงนี้จะเบาบางมากๆ เพราะประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลัก ทำให้มนุษย์ไม่สามารถหายใจได้ ปัจจุบันมนุษย์นั้นก็ยังไม่เคยเดินทางไปเหยียบดาวอังคารมาก่อน ถึงแม้ว่ามันจะห่างกันแค่ลำดับเดียว แต่ว่ามันก็คือไกลแสนไกล ที่เรารู้อีกหนึ่งอย่างก็คือบนดาวดวงนี้ จะมีแรงโน้มถ่วงที่ต่ำกว่าบนโลก ส่งผลให้ johncarter ในหนังก็ได้กลายไปเป็นยอดมนุษย์บนดาวอังคาร สามารถกระโดดได้ไกล และมีพละกำลังสูง เหมือนกับเขาได้ถอดชุดถ่วงน้ำหนัก ยี่สิบ กิโล ที่ได้สวมใส่มาทั้งชีวิต ว่ากันตามตรงถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีมนุษย์ไปเหยียบดาวดวงนี้ แต่ว่ามันก็มีการส่งยานอวกาศหลายลำไปเพื่อสำรวจ หลายคนเชื่อว่าดาวอังคารนั้นมีโอกาสสูงมากๆ ที่จะมีสิ่งมีชีวิต ส่งผลให้สื่อหลายๆอย่างก็มักจะนำเสนอสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวอังคาร สูงมากกว่าดาวดวงอื่นๆ อ่าอย่างเช่น Martian Manhunter จากจักรวาล ดี ซี มาวินเดอะมาเชียน จากลูนี่ตูน ชาวดาวอังคารหัวโตจากเรื่อง Martian Attack และก็หนังใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่นำเสนอดาวอังคารแบบเต็มสูบเลยก็คือเรื่อง Martian ที่นำเสนอการปลูกมันฝรั่งเพื่อเอาชีวิตรอดบนดาวอังคาร นำแสดงโดยพี่แมทเดมอน และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีเรื่อง johncarter เนี่ยแหละครับ ที่นำเสนอดาวอังคารได้แบบ sci fi และโคตรจะเต็มสูบ ทั้งสภาพแวดล้อม และก็สิ่งมีชีวิต ที่บางอย่างก็อาจจะตรงหรือขัดกับความเป็นจริงบ้าง อย่างสภาพอากาศที่มนุษย์โลกอย่าง johncarter สามารถหายใจได้ ทั้งที่ความเป็นจริงอากาศบนดาวอังคารมันเบาบางมากๆ แต่ก็มีการให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ Atmosphere Factory โรงงานขนาดยักษ์ที่สร้างขึ้นโดยชนชั้นสูงของดาวอังคาร ตั้งแต่ในสมัยโบราณ มันน่ะมีหน้าที่สร้างชั้นบรรยากาศ และทำให้อากาศบริสุทธิ์กระจายไปทั่วดาวได้ ผลคือถ้าเกิดโรงงานนี้หยุดทำงานเมื่อไหร่ สิ่งมีชีวิตบนดาวอาจจะเกิดทั้งหมด จะล้มตายลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำถามคือถ้าลูกพี่อยู่บนดาวดวงนี้ไม่ได้ ถ้าขาดเครื่องผลิตอากาศ ลูกพี่ทั้งหลายนั้นจะจัดเป็นสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารนี้จริงๆเหรอ หรือว่าแค่ถูกอพยพมา จริงๆ เรื่องราวของ johncarter นั้นก็ไม่ได้มีแค่ในหนังนะครับ เพราะว่ามันเคยเป็นหนังสือมาก่อน เลยค่อนข้างจะลึกบ้างอะไรบ้าง แต่ผมจะขอเจาะมุ่งเน้นไปที่ในจุดที่มันโยงกับหนังได้แบบสนุกๆอะนะทำให้ข้อมูลมันอาจจะไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มาเสริมกันได้ เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารที่ไม่สามารถอยู่บนดาวอังคารได้ถ้าขาดเครื่องผลิตอากาศ มันเคยมีการกล่าวไว้ว่า เมื่อก่อนดาวอังคารนั้นไม่ได้มีสภาพที่แห้งแล้งเป็นเช่นนี้ ครั้งหนึ่งดาวดวงนี้เคยเป็นโลกที่เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยแม่น้ำที่กว้าง และก็ทะเลลึก แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปน้ำบนดาวก็ได้เหือดหาย สภาพแวดล้อมก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์แบบดาวอาราคิสเลยไหมล่ะ เหลือแค่มีหนอนทรายเท่านั้นแหละ สาเหตุที่ทำให้น้ำเหือดหายไปจากดาวอังคารเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นบรรยากาศของดาวที่เริ่มรั่ว หรือหลักๆก็คือดาวดวงนี้มีอุณหภูมิที่เย็นจัด อาจจะส่งผลให้แรงดันบรรยากาศนั้นต่ำ พอแรงดันมันต่ำมากๆ น้ำมันก็จะสามารถเดือดในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ร้อย องศาเซลเซียสได้ แต่ถ้าไม่อยากสนใจเรื่องเทอร์โมไดนามิกหรือไม่อยากคิดมากเนี่ยก็ช่างมันนะครับ น้ำมันหายไปจากดาวอังคารแค่นั้นแหละ และคำอธิบายที่ว่าทำไมต้องมีโรงงานผลิตอากาศเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนดาวดวงนี้นั้นเขียวชอุ่ม และสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นั้นเติบโตมากับสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าว่าดาวอังคารกลับเปลี่ยนแปลงไปเป็นดาวแห้งแล้ง พวกนี้จึงแก้ไขโดยการสร้างเครื่องผลิตอากาศขึ้นมาเติมเต็ม แทนที่จะรอให้ร่างกายปรับตัวตามธรรมชาติ ที่จริงๆน่าจะปรับตัวไม่ทันและก็สูญพันธุ์กันไปยกดาวกันก่อน อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คนแต่ง johncarter สันนิษฐานไว้กับดาวอังคารในชีวิตจริงเราก็ได้นะครับ สำหรับในประเด็นที่ชาวดาวอังคารอยู่บนดาวอังคารไม่ได้ถ้าไม่มีเครื่องปรับอากาศเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าถกเถียงและก็น่าพูดคุยเอามากๆ เพราะบางทีมันก็ฟังดูตลก และก็ทำให้ชาวดาวอังคารนั้นหมดความชอบธรรมในการเป็นชาวดาวอังคารไปแล้ว คือมึงอยู่บนดาวดวงนี้ตามธรรมชาติไม่ได้แล้วอ่ะ เลยอาจจะนำไปสู่แนวคิดที่ว่าพวกนี้อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อพยพมาจากดาวอื่นบ้าง วิวัฒนาการไม่ทันบ้างอะไรบ้าง จัดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อย สิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร สำหรับหัวข้อนี้ผมจะขอแบ่งหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้แก่ สิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรม กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอารยธรรม แบบพวกสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ร้ายอะไรทำนองนี้ โดยที่จุดร่วมอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเลยเนี่ยก็คือ พวกนี้จะมีเลือดที่เป็นสีฟ้า ต่างจากมนุษย์โลกที่มีเลือดเป็นสีแดง การที่เลือดของมนุษย์เรามีสีแดงเนี่ยนั่นก็เพราะว่าในเลือดมีฮีโมโกลบินที่ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กแล้วมาจับกับออกซิเจน แต่ในกรณีที่เลือดของสิ่งมีชีวิตมีสีฟ้า มันก็จะมีอยู่จริงๆบนโลกของเรานะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็มักจะพบเจอในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยก็จะเป็นพวกปลาหมึก ไอความฟ้าที่มันเป็นสีเลือดของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น มันจะเกิดจากฮีโมไซยานิน โปรตีนชนิดหนึ่งที่ใช้ธาตุทองแดงเป็นตัวจับออกซิเจน ต่างจากฮีโมโกลบินที่ใช้ธาตุเหล็ก และเหตุผลที่สิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารต้องมีเลือดเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า เพราะว่าบนดาวอังคารนั้นไม่ได้มีออกซิเจนเยอะ การที่มีเลือดเป็นสีฟ้านั้นจะเหมาะกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็น หรือในพื้นที่ที่มีออกซิเจนน้อย เนื่องจากฮีโมไซยานินในเม็ดเลือดสีฟ้า จะมีประสิทธิภาพในการขนออกซิเจนที่ต่ำ ถ้าดันไปขนเยอะเหมือนกับเม็ดเลือดสีแดงที่ใช้ฮีโมโกลบิน มันก็จะขัดกับสภาพแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ และในหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร ผมจะขอพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมกันก่อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นประชากรหลักของดาวอังคาร ประกอบด้วยหลากหลายสายที่จะแบ่งได้ดังนี้ Red Martian ชาวดาวอังคารผิวแดง พวกนี้จะมีหน้าตาแบบเดียวกับมนุษย์โลกเลยนะครับ รวมไปถึงส่วนสูงด้วย พวกนี้จัดว่าเป็นประชากรหลักของดาวอังคาร และถือว่าทรงภูมิมากๆ แต่ว่ายังไม่สุดนะ กายภาพของพวกนี้จะมีผิวที่ออกสีแดง หรือว่าแทนเข้ม ในฉบับภาพยนตร์สีผิวของพวกเขาก็จะเป็นทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าจะเน้นความเป็น Red Martian ด้วยการสักโลเพนสีแดงลงไปตามร่างกาย Red Martian จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีร่างกายสง่างาม ฉลาด มีอารยธรรมสูง พร้อมกับใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยเช่นกัน อย่างเช่นเรือเหาะพลังงานแสงอาทิตย์ และจักรกลที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่าในการรบภาคพื้นดินก็จะใช้อาวุธหลักเป็นดาบ ถ้าเป็นอาวุธระยะไกลนี่ก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเห็นแต่เป็นฉบับเครื่องจักรสงครามเพียงเท่านั้น และถ้าเกิดทุกคนมีคำถามว่าทำไมชาวดาวอังคารถึงหน้าตาพิมพ์เดียวกับชาวโลก คำตอบที่ผมพอจะหาได้เลยก็คือ พวกเขาอาจจะมีที่มาหรือว่าบรรพบุรุษเดียวกัน ไม่ก็เดิมทีชาวดาวอังคารนั้นก็มาจากโลก หรือชาวโลกอาจจะเคยเป็นชาวดาวอังคารมาก่อน จุดร่วมกันอีกหนึ่งอย่างของมนุษย์โลกกับชาวดาวอังคารผิวแดง ก็คือเมื่อก่อนดาวอังคารและดาวโลกมีภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกัน การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนดาวอาจจะมีความใกล้เคียงกันอยู่ หรือไม่อีกเหตุผลหนึ่งที่ make sense ที่สุดเลยก็คือ ผู้เขียนเรื่อง johncarter ต้องการให้พวกนี้หน้าตาเหมือนมนุษย์นั่นแหละครับ ประเด็นนี้ถ้าพยายามหาเหตุผลให้มันเนี่ยก็จะยากหน่อยแต่ว่ามันอยู่ที่คนเขียนล้วนๆ ถ้าเกิดคนเขียนหาคำอธิบายได้ดีเนี่ยมันก็ดีไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นในดราก้อนบอลเนี่ยชาวโลกหน้าตานี่โคตรจะไม่ใช่ชาวโลกเลย มีหน้าหมาหน้าหมูบ้าง แต่มนุษย์ต่างดาวอย่างชาวไซย่าเนี่ยหน้าตาโคตรจะชาวโลก อันนี้ยกมาเล่นขำๆนะ สำหรับ Red Martian หรือว่าชาวดาวอังคารผิวแดงเนี่ยในภาพยนตร์เราก็จะได้เห็นกันสองฝั่ง ก็คือพวกโซเดงกาชาวดาวอังคารฝ่ายแดงจอมรุกรานที่โคตรจะน็อกซันใน League of Legends และก็จะมีฝั่งสีฟ้าอย่างฝั่งฮีเลียม ผู้ที่ปกครองอย่างสันติ ดูไม่บ้าการต่อสู้ที่โคตรจะเดมาเซีย ทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะเป็นประชากรหลักบนดาวอังคารที่ห้ำหั่นกันมายาวนาน แต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีและการแต่งกายเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกันมากๆ พวกนี้จะมีราชาหรือว่าผู้นำซึ่งมีคำเรียกเฉพาะเจาะจงว่าเจตแดกที่ไม่ได้เจาะจงใช้แค่เฉพาะเหล่า Red Martian เท่านั้นนะครับ ชาวดาวอังคารสีผิวอื่นก็ใช้คำนี้เป็นการเรียกขานผู้นำด้วยเช่นกัน Green Martian ชาวดาวอังคารผิวสีเขียว ส่วนใหญ่ผมสังเกตนะครับว่าความผิวสีเขียวเนี่ยมาจะแขวนคู่มากับชาวดาวอังคาร และในเรื่อง johncarter ก็ไม่พลาดที่จะใส่สายพันธุ์นี้ลงไป ที่พวกเขาจะมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่า พวกทาร์ก ทาร์กจะเป็นชาวดาวอังคารผิวเขียว ที่ถือว่าจัดเป็นเผ่าที่มีอารยธรรมอยู่นะครับถึงแม้บางทีกิริยาและว่านิสัยเนี่ยอาจจะดูป่าเถื่อน มองเผินๆพวกนี้ก็คือเผ่าออร์คบนดาวอังคารดีๆเนี่ยแหละครับ พวกนี้มีนิสัยดิบๆดำรงอยู่กันเป็นชนเผ่า ต้นทุนทางด้านร่างกายดี มีศาสนานับถือ ส่วนสูงทางร่างกายพื้นฐานก็จะอยู่ที่เกือบๆสามเมตร ถือว่าสูงกว่าชาวดาวอังคารผิวแดง หรือว่ามนุษย์ทั่วไปมาก ความพิเศษหรือเอกลักษณ์ทางร่างกายของพวกทาร์กนั่นก็คือ พวกนี้จะมีสี่แขน และก็เขี้ยวหรือว่างาอีกหนึ่งคู่ ส่งผลให้พวกนี้เป็นสายพันธุ์นักสู้ทางกายภาพ ที่จะได้เปรียบเผ่าพันธุ์อื่นๆมากในการต่อสู้ ขณะที่แม้ว่าพวกเขาจะเหลือแค่หนึ่งหัวกับอีกหนึ่งแขนทาร์กก็ยังสามารถเอาชนะศัตรูได้ ก็จริงๆเลยนะศัตรูที่มีสี่แขนเนี่ยมันน่ากลัวมากๆ อัตราการฟันหรือว่าอัตราการโจมตีเนี่ยมันจะสูงกว่ามนุษย์ที่มีสองมืออย่างเห็นได้ชัด นึกสภาพเหมือนมีนายพลกรีวัสมาเป็นกองทัพแบบโอ้โหคนหลอน และก็อาวุธส่วนใหญ่ที่พวกนี้ใช้ก็จะเป็นดาบ ในส่วนเทคโนโลยีก็จะไม่ได้มีสูงมาก แต่ว่าพวกนี้จะมีปืนใช้ เป็นปืนยาวเหมือนกับพวก Sand People ที่ถึงแม้ว่าจะดูป๊อแปะ แต่ถ้ามันมากพอก็สามารถถล่มยานรบขนาดใหญ่ จากการยิงบนภาคพื้นดินได้เลยทีเดียว และอีกอย่างก็คือพวกทาร์กเนี่ยจะไม่บิน ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะว่าไม่มีเทคโนโลยีสูงจนทำให้บินได้ และเลือกที่จะพึ่งพาสิ่งมีชีวิตเป็นพาหนะแทน แต่พอถึงคราวต้องบินจริงๆ พวกแกก็ทำได้นะครับ แค่มันจะดูขัดต่อวัฒนธรรมเฉยๆ อารมณ์เหมือนใส่สับปะรดในพิซซ่า หรือว่าหักเส้นสปาเกตตีนั่นแหละ ในภาพยนตร์นั้นเราจะได้เห็นวัฒนธรรมของพวกทาร์กเยอะมากๆ เยอะกว่าพวกชาวดาวอังคารผิวแดงซะอีกนะ เพราะว่าพวกนี้คล้ายมนุษย์มั้ง เลยอาจจะไม่ต้องทำความรู้จักมาก ถ้าให้ผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวผ่านพวกตัวเขียวสีแขนเนี่ย คงจะน่าสนุกกว่า วัฒนธรรมของพวกทาร์กจะดูเป็นชนเผ่า มีหลักการคือความแข็งแกร่ง โหดและดิบถึงขั้นเตะหมา อิทธิพลที่ทำให้พวกนี้เป็นเช่นนั้นเนี่ยน่าจะมาจากความลำบากยากแค้นในการดำรงชีวิตด้วย พวกนี้จะมีวิธีการสืบเชื้อสายแบบแปลกๆ ที่จะไม่นับญาติ แต่ทุกคนจะถือว่าเป็นเผ่าเดียวกัน คือเวลาพวกนี้มีลูกเนี่ยก็จะออกลูกเป็นไข่ และก็จะนำไข่เหล่านั้นไปรวมๆกันไว้ในใต้ดิน พอถึงเวลาฟักตัวก็จะมีทาร์กส่วนหนึ่งนำเด็กที่ฟักกลับไปยังฐานที่มั่น โดยคัดเฉพาะทารกที่แข็งแรง ถ้าเกิดใครไม่แข็งแรงพอก็จะไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิต ถือว่าเป็นการคัดสรรโดยธรรมชาติ เพราะว่าดาวอังคารนั้นก็แห้งแล้ง และการใช้ชีวิตเป็นชาวทาร์กเนี่ยมันก็ยากลำบาก แต่ว่าพวกนี้ก็มีวิธีหาความสุขสนุกสนานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับสัตว์ร้าย คอยเฝ้าดูพวกชาวดาวอังคารผิวแดงต่อสู้กัน และถ้าเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกัน การพนันก็จะบังเกิด และสุดท้ายพอการต่อสู้จบลง และคงหลงเหลือไว้แค่เศษซาก พวกทาร์กก็จะคอยไปรูทของ และนอกจากชาวทาร์กทั่วไป มันก็ยังมีวอลฮุนทาร์กที่ก็จัดว่าเป็นทาร์กนั่นแหละ มีสี่แขนเหมือนกัน แต่ว่าทั้งด้านหน้าตาหรือว่านิสัยเนี่ย มันจะมีความโหดเหี้ยมกว่าทาร์กทั่วไปมากๆ และนอกจากที่ผมกล่าวมา มันก็ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ถือกำเนิดมาก่อนกาล เคยอยู่ทันในยุคสมัยที่ดาวอังคารยังไม่แห้งแล้งเหมือนปัจจุบัน ส่งผลให้เทคโนโลยีของพวกนี้มีความก้าวล้ำกว่ามาก พวกเขาคือ White Martian ชาวดาวอังคารผิวขาว ผู้เคยปกครองดาวอังคารมาหลายแสนปี หน้าตาของพวกนี้ก็จะมีความคล้ายกับมนุษย์นะครับ แต่ว่าจุดเด่นก็คือสีผิวที่เป็นสีขาว มีหลายเผ่าพันธุ์แยกย่อย อย่างเช่นโอโรวา โลทาเรียน และเทิร์น ซึ่งผมจะขอมุ่งเน้นความสนใจไปที่พวกเทิร์นนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะมีบทบาทในหนัง แต่จะบิดไปจากหนังสือเสียมาก จากเดิมทีที่พวกนี้เป็นชาวดาวอังคารผิวขาว ก็ดันถูกเปลี่ยนให้เป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพลึกลับ และก็ไม่ใช่ชาวดาวอังคารอีกด้วย เทิร์นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ที่หัวล้าน เป็นอมตะ แต่ถ้าโดนลั่นกระบาลก็ลงไปนอนคลานได้เหมือนกัน
Mister White?
พวกนี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่มาก่อนกาล และทรงภูมิมากกว่า Red Martian มีการกล่าวไว้ว่าเธอนั้นเป็นผู้ส่งสารของเทพีอิซัตซึ่งเป็นเหมือนพระเจ้าของศาสนาหนึ่งบนดาวอังคาร เทคโนโลยีของเธอนั้นขี้โกงมากๆ อย่างเช่นสร้อยคอวาร์ปข้ามดวงดาว กำไลควบคุมเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงร่างกายตนเอง และที่สำคัญเลยนะครับก็คือนพรัศมี เทคโนโลยีคล้ายกับนาโนเทค แต่ว่าจะเหนือกว่าในทุกด้าน สามารถแปลสภาพอะไรก็ได้ให้เป็นอะไรก็ได้ รวมไปถึงปล่อยพลังงานออกมาจากตัวมันเองได้ด้วย และใครที่โดนเข้าไปร่างกายก็จะสลายกลายเป็นผง แต่ก็ต้องขออวยทาง Red Martian ในฝั่งฮีเลียม ที่เกือบจะเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้แล้ว เพียงแต่ว่าดันถูกสกัดไว้โดยพวกเทิร์นเสียก่อน นพรัศมีนั้นน่าจะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสุด ที่คำว่านพนั้นก็จะแปลว่า เก้า อาจจะสื่อถึง เก้า ดวงดาวในระบบสุริยะ ตามสัญลักษณ์ของมันที่จะสยายออกเป็น เก้า เส้น แต่ทีนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าดวงดาวดวงที่ เก้า เนี่ยจะให้เป็นดวงอาทิตย์หรือว่าดาวพลูโต เพราะในสมัยนั้นดาวพลูโตอาจจะยังอยู่ในระบบสุริยะ นพรัศมีนั้นทรงพลังและมีคุณค่ามากกว่าเป็นแค่อาวุธ จากในฉบับหนังสือ ในอดีตพวก White Martian ก็ใช้นพรัศมีนี่แหละครับ เป็นแหล่งพลังงานของ Atmosphere Factory เพื่อใช้สร้างอากาศให้กับชาวดาวอังคาร ที่ถือเป็นแหล่งพลังงานที่ทรงพลังมากๆ ในหนังเราจะได้เห็นพวกเธอนั้นวางตัวเป็นเหมือนกับเทพเจ้า ที่คอยบงการและชักจูงทุกอย่าง แบบพยายามไม่ทิ้งร่องรอยและก็ไม่ให้มีตัวตน เพื่อให้ทุกสิ่งเป็นดังที่เธอต้องการ และอาจจะเป็นสิ่งที่สเกลใหญ่มากๆแน่นอน อย่างน้อยๆก็ในระดับระบบสุริยะ เพราะว่าพวกนี้อาจจะอยู่ทุกที่ และคอยแฝงตัวอยู่บนดาวอังคาร เพื่อคอยสร้างจุดเปลี่ยนให้กับสงครามบนดาว ให้ไปในทิศทางที่มันต้องการ อย่างเช่นการมอบเทคโนโลยีขั้นสูงให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อพลิกผลของสงคราม พวกเทิร์นที่แฝงตัวอยู่บนดาวโลกนี้ก็มีนะครับ และก็มีแนวโน้มที่จะแฝงตัวอยู่บนดาวดวงอื่นๆ ในระบบสุริยะอีกด้วย ความต้องการของชาวเทิร์นนั้นถูกกล่าวว่า พวกเขานั้นไม่มีเป้าหมาย เพียงแต่ต้องการแค่จะบงการ และนำสมดุลมาสู่สิ่งต่างๆเพียงเท่านั้น และไม่ได้ต้องการทำลายดวงดาวที่พวกนี้แทรกแซงด้วย หลักการของเทิร์นก็คือการควบคุมประชากร ลดทอนสงคราม ผ่านศาสนาและการบงการ เพราะถ้าเกิดมีประชากรมาก มันก็จะนำไปสู่สงคราม และอาจทำให้ดาวดวงนั้นๆล่มสลายได้ โดยในหนังก็มีกล่าวว่า พวกเขานั้นวางแผนก่อนที่จะมีดาวอังคารเสียอีก ประโยคนี้จึงทำให้ผมเชื่อว่าเทิร์นจะมีบทบาทในการวางแผนระดับระบบสุริยะเลยทีเดียว แตกต่างจากในฉบับหนังสือที่เทิร์นจะเป็นชาวดาวอังคารผิวขาว แต่ในหนังนี่โคตรจะเบเนเจสริต เรื่องราวของพวกเทิร์นได้มีการกล่าวถึงในภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่เป็นสถานที่ทางศาสนาของพวกทาร์กกล่าวว่าพวกนี้เป็นผู้ส่งสารของพระเจ้า และพระเจ้าที่ว่าเนี่ยก็คือเทพีอีซัสจริงๆในฉบับหนังสือเนี่ยมันก็จะมีชาวดาวอังคารอีกสองพวก ที่ไม่ได้มีบทบาทในภาพยนตร์ ก็คือ Yellow Martian ชาวดาวอังคารผิวเหลือง กับ Black Martian ชาวดาวอังคารผิวดำ อันนี้มันมาครบทุกสีผิวแล้วนะ เอเชียกับแอฟริกามาแล้ว ผู้แต่งอาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากเชื้อชาติบนโลกก็ได้ ก็คือเทพีอีซัสที่จัดว่าเป็นเทพเนี่ย เธอก็เป็นชาว Black Martian หรือว่าชาวดาวอังคารผิวดำ ผู้ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็น First Born สายพันธุ์แรกๆบนดาวอังคาร แต่ว่าในประเด็นนี้มันค่อนข้างจะลึกหน่อยนะครับ ซึ่งผมจะขอบอกเฉยๆแหละว่าเทพีอีซัสเป็น Black Martian ในฉบับหนังสือนั่นแหละ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาว่ากันในฝั่งของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอารยธรรม อย่างเช่นพวกสัตว์ป่า ซึ่งน่าจะเป็นหัวข้อหลักของคลิปนี้นะ แต่ว่าข้อมูลอาจจะมีไม่มากนะ เท่ากับพวกสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมนะครับ แต่มันไม่เล่าก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแกนหลักของเนื้อเรื่องนะ สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติของดาวอังคารเนี่ยมันก็จะมีจุดร่วมอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ การมีขาหรือว่าแขนหลายข้าง พวกนี้จะแตกต่างจากฮิวแมนอยด์อย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นพวก Red พวก Black พวก White และก็ Yellow Martian จะมีสองแขนและสองขา แต่มันจะมีหลุดพวกมันก็แค่พวกทาร์กเนี่ยแหละครับ ที่จะมีสี่แขน ในจุดจุดนี้ก็อาจจะนำไปมโนได้หลายอย่าง อย่างเช่นพวกทาร์กก็มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ หรือว่าเป็นชาวดาวอังคารอย่างแท้จริง และก็สิ่งมีชีวิตประเภทแรกที่ผมจะพามารู้จักนั้นก็คือ พวกทอร์ช พวกนี้จะเป็นสัตว์ขี่หรือว่าสัตว์แรงงานพื้นฐานบนดาวอังคาร ถ้าให้เปรียบกับโลกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับม้าดีๆนั่นแหละ ทอร์ชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขาขนาดใหญ่จำนวนแปดข้าง ร่างกายเป็นหนังๆขนน้อยเหมือนกับพวกช้าง และมีเขาหนึ่งคู่ที่พอจะใช้เป็นอาวุธได้อยู่บ้าง คาร์ลอตสิ่งมีชีวิตคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ แต่ก็แอบคล้ายไปทางซาลาแมนเดอร์หนังเลื่อมๆในหนังจะมีคาร์ลอตให้เราได้เห็นแค่เพียงหนึ่งตัวนะครับ ก็คือน้องวูลา พวกมันจะมีบทบาทในฐานะสัตว์เลี้ยงของชาวทาร์กที่ดูเผินๆก็เหมือนว่ามันจะมีหกขาใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นะ พวกคาร์ลอตจะมีขาอยู่สิบข้าง พวกนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปากขนาดใหญ่ มีฟันสามแถวเหมือนกับปลาฉลาม ในหนังเนี่ยดูจะแสนรู้และก็น่ารักใช่ไหมครับ แถมน่าสงสารมากตอนโดนพวกทาร์กเนี่ยซัดยังหมา พวกนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ก็ฟังภาษาคนรู้เรื่องนะครับ มีความซื่อสัตย์และก็รักใคร่ อย่างเช่นในช่วงที่ johncarter ช่วยวูลาจากการโดนทาร์กรุมกระทืบ วูลามันก็จำว่า johncarter ได้เคยช่วยมันเอาไว้ และก็ซื่อสัตย์ต่อ johncarter ในฉากนั้นนี่ผมสงสารมากๆนะถ้า johncarter ไม่ช่วยนี่ผมเคืองอะและนอกจากความซื่อสัตย์และแสนรู้ของคาร์ลอตแล้ว มันก็ยังมีความสามารถอันน่าทึ่งในการวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง คือไวสัสๆนะนี่มันเป็นหน่วยไมล์นะไม่ใช่หน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความไวเนี่ยก็จะพอๆกับ Kawasaki เอช ทู อาร์ เลย ถ้าเทียบเป็นหน้าไมล์ความเร็วรถบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับหน้าไมล์ สี่ร้อย สิ่งมีชีวิตแบบนี้ไม่รู้อะไรไปไวขนาดนั้น น่าจะพอไปแข่งกับ เอ็กซ์ อาร์ ได้ และถ้าใจผมลองหาเหตุผลว่าทำไมมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น ความลับอาจจะเป็นที่ขาของมัน และก็มวลกล้ามเนื้ออันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง และนอกจากความเร็วแล้ว ประสาทรับกลิ่นของคาร์ลอตก็ยังไวอย่างเหลือเชื่อ White Ape หรือว่าวานอนขาว วานอนขาวจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ และก็น่ากลัวมากๆ มันเป็นลิงขนาดยักษ์ที่สูง สี่ถึงห้า เมตร พร้อมกับแขนสี่ข้าง ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ก็จะทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากๆ แถมดูร้ายอีกด้วย เป็นขั้นกว่าของชาวทาร์กเลย วานอนขาวนั้นจะเป็นสัตว์ที่มีดวงตา แต่ว่าไม่มีประโยชน์ และดันใช้จมูกเป็นประสาทสัมผัสหลัก ถ้าให้เดาพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำ ขนสีขาวของพวกมันมักจะถูกนำไปใช้เป็นเสื้อคลุมของเจดแดกที่แสดงถึงความเป็นผู้นำ ในฉบับหนังเราจะได้เห็นขนของวานอนขาวที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ว่าในฉบับหนังสือนี่คือ มันค่อนข้างจะขี้เรื้อนนะ มีขนแค่ช่วงหัว และกายภาพก็จะดูยืดหลังตรงมากกว่าในหนัง แถมดวงตาก็เหมือนจะไม่มีปัญหาด้วย บานหรือสิงหาราช สิงหราชน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการกล่าวถึงเพียงในหนังเท่านั้นนะครับ และไม่ได้มีการให้เห็นรูปร่างจริงๆ ในฉากที่ทาร์คทาคัสกับ johncarter ได้เดินเข้าลานประลอง และได้ไปเจอกับซากสัตว์ในสังเวียนที่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร พร้อมกับบอกว่านั่นเป็นฝีมือของสิงหราช ที่พวกทาร์คน่าจะนำมาต่อสู้กับสัตว์อื่นเพื่อความบันเทิง มันได้ถูกยกย่องให้เป็นอสูรร้ายที่โหดกว่าวานอนขาว ในตอนเข้าสังเวียนมันก็เป็นเสียงคำรามของสัตว์ร้ายใช่ไหมครับ johncarter ก็ถามทาร์คทาคัสว่านั่นสิงหราชเหรอ แต่ทาร์คทาคัสก็บอกว่าไม่ใช่ นั่นแค่วานอนขาว มันก็เลยทำให้เราจินตนาการได้ว่าสิงหราชนั้นต้องมีอะไรที่โหดกว่าวานอนขาวตัวใหญ่นั่นสักอย่าง เพราะว่าจากในหนังในวานอนขาวก็อาละวาดโหดเอาเรื่องนะ อาจจะเป็นในเรื่องของความเร็ว หรือไม่ก็พลังกัด สิงหราชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะคล้ายกับสิงโต ขาของมันจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือมีสิบข้าง ทำให้ลำตัวจะยาวเป็นพิเศษ บริเวณส่วนตัวของมันจะไม่มีขนเลย เว้นแต่แผงคอที่เป็นขนแข็ง ปากของมันมีขนาดใหญ่มากๆ พร้อมกับกรามที่แข็งแรง และก็ฟันอีกหลายแถว บอกตรงๆว่าสิงหราชเนี่ยน่าจะเป็นญาติกับคาร์ลอตหรือว่าวูลา แต่จะดูยืดกว่า ทำให้ผมก็สงสัยนะครับว่ามันจะเร็วแบบวูลาได้หรือเปล่า หรือว่าที่มันน่ากลัวเพราะขามันเยอะ พอตะกุยทีเนี่ยนับขาแทบไม่ทัน คาดว่าในตอนที่มันเดินและสันหลังเป็นแนวระนาบกับพื้น ส่วนสูงของมันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ เมตร และถ้ายืนเนี่ยน่าจะสูงเอาเรื่อง แต่ว่าจะสูงไม่เท่าวานรขาว สิงหราชนั้นจะถูกจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาวดาวอังคารต่างก็หวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง จนเคยมีชาวดาวอังคารผิวขาวบางคน ยกย่องพวกมันตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตผิดปกติให้เป็นเหมือนกับพระเจ้ามาแล้ว และในสังคมของพวกทาร์กสิงหราชนั้นได้ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดนักล่า และถ้าเกิดใครปราบมันได้ ก็จะถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนำมาสู่วัฒนธรรมล่าสิงหราชของชาวทาร์กเพื่อไปสู่การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ในฉบับหนังเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นสิงหราชตัวเป็นๆแต่ว่าเราจะได้เห็นมันเป็นในรูปแบบของรูปสลักบริเวณที่จับอานของชาวทาร์ก และนั่นแหละครับก็คือสิ่งมีชีวิตบน barsoom ดาวอังคารที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต จากจักรวาล johncarter ที่ในฉบับหนังก็จะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าน่าจะไปลงกับอย่างอื่นหมด และเราที่หวังจะได้เห็นสัตว์อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าภาคต่อหายจ้อยเป็นที่น่าเสียดายนะ แต่ยังไงมันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผมเสมอนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ตีคู่ไปกับหนังเรื่อง battleship เลย โดยข้อมูลในคลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสนใจในจักรวาลนี้ แล้วก็ไปลองหาดูหาอ่าน johncarter กันต่อนะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็ให้เก็บมันเอาไว้ สามารถแสดงออกมาผ่านการกดไลค์ กด sub กดแชร์ กดคอมเมนต์หรือกดอะไรก็ได้ ที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆเลย และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอสดุดีเหล่า Membership ทุกท่านที่มีการสมัครกันเข้ามา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่คอยสนับสนุนช่องเรา โดยที่ผมก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะครับ Adios